เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะด่าเชิญด่าได้ธรรมดาค่ะเชิญด่าได้ตามสบายมึงอยากจะด่าใครมึงด่าเลยเพราะด่าแล้วไม่ผิด ด่าใครอะดร.มัลลิกามึงจะด่ากูด่าโคตรพ่อโคตรแม่กูมึงจะด่าเพื่อนกูด่าศาลพระภูมิข้างที่บ้านกูบ้านมึงมึงจุดธูป16ดอกแล้วด่าศาลพระภูมิบ้านมึงมึงก็ไม่ผิดทำไมล่ะก็มึงด่าพระมหากษัตริย์แล้วไม่ผิดแล้วกูด่าศาลพระภูมิข้างที่บ้านกูแล้วกูจะผิดได้อย่างไรควาย โอเคไหม โอเคไหมล่ะ ถูกไหม ดร.มัลลิกาพูดถูกไหมอะคะ ค่ะ ก็ในเมื่อมึงด่าศาลพระภูมิข้างที่มึงมึงก็ด่าไปเลยค่ะมึงจะด่าศาลพระภูมิข้างที่บ้านมึงด่าไปเลยค่ะนามสกุลของศาลพระภูมิข้างที่บ้านมึงนามสกุลอะไรมึงจิกหัวมาด่าได้เลยค่ะเพราะอะไรเพราะมึงด่าศาลพระภูมิข้างที่บ้านมึงแล้วไม่ผิด และเพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะอะไรเพราะมึงด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดแล้วการที่มึงด่าศาลพระภูมิมันจะผิดได้อย่างไรมึงหมิ่นประมาทดร.มัลลิกามันจะผิดได้อย่างไรมึงหมิ่นประมาทนายกจะผิดได้อย่างไรมึงหมิ่นประมาทรัฐมนตรีหมิ่นประมาทสสมันจะผิดได้อย่างไรในเมื่อมึงหมิ่นประมาทกษัตริย์ยังไม่ผิดเลย โอเคไหม <laughs> โอเคไหมล่ะ ดร.มัลลิกาแค่พูดเปรียบเลยให้ฟังในแง่ของมุมของกฎหมายนะคะการหมิ่นประมาทมีสองหมิ่นประมาทหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ยไม่เคยมีใครติดคุกค่ะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ไม่ต้องดิ้นรนร้อนรนว่าการหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาโดยทั่วไปใครก็ตามแต่จะฟ้องปิดปากคุณโดยการบอกว่าคุณหมิ่นประมาทเขาคุณหมิ่นประมาทเขา กรณีของความผิดข้อหานี้ยากมากค่ะในการที่จะเกิดความผิดได้โดยเฉพาะบุคคลที่คุณกล่าวหาวิพากษ์วิจารณ์วิจัยนั้นเป็นบุคคลสาธารณะ และก็ไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับคดีอาญาความมั่นคงยากมากที่คุณจะผิดค่ะเพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่จะมาฟ้องผิดปากคุณบอกว่าคุณเนี่ยหมิ่นประมาทเขายากมากที่จะผิดค่ะเพราะบุคคลสาธารณะไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีรัฐมนตรีเลขานุการรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีคุณสามารถวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ตามเสรีภาพของรัฐธรรมนูญค่ะเพราะคุณจะไม่ผิดเลยค่ะเนื่องจากว่านะคะการกระทำนะคะในการที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิจัยนั้นไม่สิ้นสงสัยสามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์วิจัยได้ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครก็ตามแต่จะฟ้องคุณแก้เกี้ยวคุณก็แค่ให้ทนายหรือว่าคุณไม่ต้องมีทนายก็ได้ค่ะขึ้นศาลไปแค่นั้นละค่ะเพราะนะคะบรรดาตุลาการเขาจะรู้เสมอเลยค่ะว่ากรณีที่มีบุคคลสาธารณะมาฟ้องประชาชนธรรมดาโดยทั่วไปบอกว่าประชาชนธรรมดาบิ่นประมาทเขา ศาลมักจะยกฟ้องเสมอเลยค่ะเป็นบรรทัดฐานค่ะ และประชาชนโดยธรรมดาโดยทั่วไปนะคะไม่ต้องตกใจเลยค่ะนะคะถ้าเกิดคุณจะถูกใครก็ตามแต่ที่คุณไปกล่าวหาเขาหรือว่าคุณยังไม่ได้กล่าวหาแต่พูดข้อเท็จจริงแล้วเขาไม่สบายใจพูดข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยเขาปรากฏว่าลำไส้เนี่ยเดินไม่สะดวกพูดข้อเท็จจริงแล้วปรากฏว่าตดไม่ออกขี้ไม่ได้ก็เลยจะต้องไปตั้งทนายบอกว่าฟ้องดร.มัลลิกาฟ้องดร.มัลลิกา มึงฟ้องกูไปเลยค่ะเพราะเต็มที่ที่สุดก็ยกฟ้องและขณะเดียวกันมึงฟ้องแพ่งกูไปเลยค่ะมึงมีปากกูมีปากมึงมีเงินกูมีเงินฟ้องมาฟ้องกลับฟัดมาฟัดกลับไม่โกงเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าขนาดคนเนี่ยบางคนนินทาแล้วก็ด่าพระมหากษัตริย์เขายังไม่ผิดเลยค่ะเพราะฉะนั้นประชาชนธรรมดาทั่วไป เวลาด่าประชาชนขี้หมาหมกธรรมดาจะผิดได้อย่างไรล่ะคะ โอเคนะคะ ค่ะและอย่างไรก็ตามแต่ถ้าใครนะคะถือสาดร.มัลลิกาแล้วฟ้องดร.มัลลิกาข้อหาหมิ่นประมาทดร.มัลลิกาก็จะเอาข้อหาที่เทียบเคียงกันว่าก็ขนาดคนด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดดิฉันเนี่ยนะคะวิจารณ์วิจัยนะคะไม่สิ้นสงสัยประชาชนธรรมดาทั่วไปและสสธรรมดาขี้หมาหมกทั่วไปทำไมดิฉันจะผิดล่ะคะในเมื่อคนด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดดิฉันด่าสสดิฉันจะผิดได้อย่างไรเล่า ดิฉันก็แค่จะเอาคดีไปเทียบเคียงกันส่วนตุลาการหรือศาลนะคะใดก็ตามแต่นะคะจะรับฟังไม่รับฟังก็อีกเรื่องนึงแต่ดิฉันมีสิทธิ์นี่คะใช่ไหมคะด่ากษัตริย์ไม่ผิดแล้วด่าประชาชนขี้หมาหมกธรรมดาจะผิดได้อย่างไรกันเล่าคะ โอเคนะคะค่ะส่วนถ้าเกิดใครนะคะที่เม้นมานะคะบรรทัดเว้นบรรทัดบรรทัดเว้นบรรทัดแล้วก็ไม่ยอมออกไปไหนก็ยังนั่งมอนิเตอร์เฝ้านะคะดร.มัลลิกาอยู่นั่นเองดิฉันจะถือว่าคุณเป็น FC สายเปย์ให้กับดร.มัลลิกานะคะ และดิฉันเนี่ยจะโทรไปแจ้งไอคนที่จ่ายเงินจ้างคุณมาเพื่อเป็น IO แจ้งว่าไอคนที่พวกคุณจ้างมา3 บาท 5 บาทปรากฏว่าเข้ามานั่งฟังดร.มัลลิกามอนิเตอร์แล้วก็อวยดร.มัลลิกาอยู่ตลอดเวลาชื่นชมความสามารถไหวพริบปฏิภาณของดร.มัลลิกาอยู่ตลอดเวลาดิฉันเนี่ยจะ cap account ไว้และก็ส่งไปให้กับ war room ของพรรคเพื่อควายจากนั้นพรรคเพื่อควายจะมีการจ้างพวกคุณอีกหรือไม่อันนี้ดิฉันคิดว่าเป็นเรื่องของเขาแล้วนะคะ อีง่าว สึงตึง ดร.ครับ นะคะทำไมแมวถูกยกฟ้อง112มี3ศาลค่ะศาลที่1แล้วก็ศาลอุทธรณ์ศาลที่2ศาลที่3คือศาลฎีกา ส่วนกรณีการยกฟ้อง ก็คือว่า พูดตรงๆนะคะสำนวนอ่อน ไม่มีใครหาพยานเพิ่ม แปลว่าทหารซึ่งเป็นอดีตผู้บัญชาการ ก็ไม่ได้หาพยานเพิ่มขณะเดียวกันพนักงานสอบสวนก็สำนวนมีแค่นั้นตั้งแต่ต้นขณะเดียวกันอัยการก็ไม่ได้หาหลักฐานเพิ่ม เพราะฉะนั้นสรุปเลยก็คือว่ายกฟ้องเพราะสำนวนอ่อน ดิฉันอ่านสำนวนดูแล้วค่ะสำนวนอ่อนจริงๆค่ะสำนวนอ่อน โอเคนะคะดิฉันจะไม่อธิบายคำว่าสำนวนอ่อนนะคะ เราเนี่ยจงรับรู้ว่าสำนวนอ่อนนั้นเนี่ยมันก็คือสำนวนอ่อนเราจะแปลสำนวนอ่อนกลายเป็นสำนวนแข็งไม่ได้นะคะสำนวนอ่อน ก็คือสำนวนอ่อนจบนะคะ ตามนั้นนะคะจบข่าวไปค่ะว่า เงินแข็งก็แปลว่าอะไรไหนอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังซิเงินแข็งแปลว่าอะไร ครั้งหนึ่งสมัยหนึ่งท่านนายกรัฐมนตรีของกูแม่งไม่เข้าใจคำว่าเงินแข็งเงินอ่อน มึงอธิบายให้ประชาชนเข้าใจซิเขียนมา3บรรทัดเงินแข็งแปลว่าอะไรคะ อธิบายให้ท่านผู้ชมฟังค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะผู้เชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐศาสตร์ นะคะเชิญท่านผู้ชมนะคะเชิญค่ะ ตัดไปเลยค่ะทุกคนทุกคนด่าได้เต็มที่เลยนะคะ มีใครอยากถ้าเกิดอยากจะด่าดร.มัลลิกาก็ด่าได้เต็มที่เลยค่ะถ้าเกิดใครอยากจะด่าดร.มัลลิกาด่าได้เต็มที่เลยค่ะ ด่าอีหมูอีหมาอีกาอีไก่ด่าได้เต็มที่เลยค่ะด่าเต็มที่ค่ะวันนี้อนุญาตให้ทุกคนด่าดร.มัลลิกาได้เต็มที่เลยค่ะอยากจะหมาชัดหมาชัดเงาก็ด่าได้เต็มที่เลยค่ะทำไมล่ะคะดิฉันน่ะจะไม่เจ็บไม่ปวดไม่ไหม้อะไรทั้งนั้นเลยค่ะทุกคนด่าดร.มัลลิกาได้เต็มที่เลยค่ะใครที่เข้ามาฟังรายการดร.มัลลิกาอยากจะด่าดร.มัลลิกาด่าได้เต็มที่วันนี้ไม่มีฟ้องค่ะด่าได้เต็มที่ทำไมล่ะคะเพราะว่าขนาดคนบางคนด่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ท่านก็แก้ตัวไม่ได้ท่านลุกฟื้นชีพขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ต่างแทนตนเองก็ไม่ได้ขนาดด่ารัชกาลที่9ไม่ผิดเพราะฉะนั้นการที่ด่าดร.มัลลิกาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันทุกคนสามารถด่าดร.มัลลิกาได้เลยเชิญเต็มที่เลยค่ะ เชิญเต็มที่ค่ะ เมื่อด่ากษัตริย์ไม่ผิดด่าดร.มัลลิกาก็ไม่ผิดเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นทุกคนเชิญด่าดร.มัลลิกาเจ็บปวดขี้ตดอะไรไม่ออกด่าดร.มัลลิกาได้เลยค่ะเพราะด่าดร.มัลลิกาดิฉันจะไม่เอาความผิดใดๆเลยค่ะเพราะขนาดด่ารัชกาลที่9เหนือหัวนัวเกล้าของดร.มัลลิกายังไม่ผิดเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณด่าดร.มัลลิกาดิฉันจะไม่เอาผิดคุณเลยค่ะเพราะ ด่ารัชกาลที่9ไม่ผิดด่าดร.มัลลิกาก็ไม่มีทางมีความผิดค่ะเชิญด่าได้ตามสบายค่ะ เชิญค่ะด่าดร.มัลลิกาได้เลยค่ะเชิญด่าค่ะ นี่ค่ะเชิญด่าเลยเลยค่ะด่าไปเลยค่ะ ด่าไปเลยค่ะด่าดร.มัลลิกาได้เลยค่ะด่าเลยค่ะทุกคนด่าดร.มัลลิกาได้เลยนะคะด่าได้เลยค่ะด่าดร.มัลลิกาได้เลยคนทั้งประเทศนี้สามารถด่าดร.มัลลิกาได้เลยค่ะโดยที่ดร.มัลลิกาจะไม่เอาผิดกับผู้ใดเลยในวันนี้อนุญาตให้ด่าค่ะเสรีภาพในการด่าอยากด่าอีหมูอีหมาอีกาอีไก่ไอเหี้ยอีตดอีส้นตีนอีหน้าเหี้ยอีหน้าผีอีสึงตึงอีสลิดด็อกอีเหี้ยอีชาติหมาอีชาติกลับกาดมาเกิด ด่าไปเลยค่ะด่าไปได้เลยค่ะ ด่าดร.มัลลิกาได้เลยค่ะทำไมคะ ดิฉันเนี่ยต่ำต้อยเรียดินค่ะดิฉันต่ำต้อยน้อยค่าค่ะทุกคนด่าดิฉันได้เลยค่ะเพราะขนาดพระมหากษัตริย์ประเทศไทยมีคนด่ามีคนกระเบียดกระเสียดมีคนบูลลี่มีคนกระซิบข้างหูมีคนด่าออกทีวีออกโทรทัศน์พัดลม คดียังไม่ไปถึงไหนไร้ค่าเลยค่ะยังมีการยกฟ้องเลยนะคะด่าพระมหากษัตริย์ไม่ผิดเพราะฉะนั้นด่าดร.มัลลิกาย่อมไม่ผิดเชิญด่าดร.มัลลิกาได้เต็มที่เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอเชิญค่ะ ขอเชิญค่ะ ดิฉันจะไม่ให้ทนายไปฟ้องใครทั้งสิ้นในวันนี้ ทุกคนโลกเสรีค่ะ เสรีปากค่ะด่าด็อกเตอร์มัลลิกาได้เต็มที่ดิฉันจะไม่ฟ้องใครเลยในวันนี้ ยกเว้นว่าวันพรุ่งนี้มะรืนนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่วันนี้ทั้งคืนดิฉันจะไม่ฟ้องใครเลยค่ะเชิญด่าได้เสรีปากเต็มที่ได้เลยค่ะ ทำไมคะเพราะดิฉันเป็น ประชาชนธรรมดา เบี้ยน้อยหอยน้อยเป็นบุคคลธรรมดา ไม่ใช่ลูกเจ้าหลานจีมาจากไหนเป็นบุคคลธรรมดาค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดรัชกาลที่9ของดิฉันโดนคนแขวะคนด่าคนบูลลี่ มีคนแขวะคนด่าจนกระทั่งผู้บัญชาการ ทหารบกเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีแต่ปรากฏว่ายกฟ้องและก็การกระทำนั้นไม่ผิดดิฉันก็คิดว่าการด่ากษัตริย์ไม่ผิดดังนั้นการด่าคนธรรมดาอย่างดิฉันเนี่ย ก็คงจะไม่ผิดละค่ะด่าได้เลยค่ะ โอเคนะคะจบข่าวนะคะค่ะเช็คเช่นเดียวกัน เมื่อด่าดร.มัลลิกาไม่ผิด ด่าแพทองทานก็ไม่ผิดด่าพินทองทาก็ไม่ผิดด่าพานทองแท้ก็ไม่ผิด ด่าไอ้ตาเหล่คนไหนก็ไม่ผิด ด่าใครก็ไม่ผิดค่ะสงสัยใครแล้วด่าใครก็ไม่ผิดค่ะทำไมล่ะแหมความผิดมหันต์เนาะขนาดด่ากษัตริย์ไม่ผิดแล้วด่าขี้หมาหมกอย่างพวกมึงมันจะผิดได้ยังไงกันแล้ว โอเคเนาะจบข่าวนะคะดิฉันขออนุญาตเล่าแค่นี้นะคะและดิฉันไม่ได้พูดถึงผู้ใดเลยนะคะ ไม่ได้พูดชื่อผู้ใดถ้าเกิดใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะ ค่ะถ้าใครถือสาดิฉันจะฟ้องค่ะถ้าใครหาว่าดิฉันหมิ่นประมาทดิฉันก็จะฟ้องค่ะ ฟ้องวันนี้ฟ้องพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้ค่ะ ทำไมล่ะคะแหมคนด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดดร.มัลลิกาด่าพวกมึงพวกมึงพวกมึงซึ่งมึงจะเป็นนักกฎหมายหรือเป็นใครก็ตามแต่กูจะผิดได้อย่างไรในเมื่อมึงด่ากษัตริย์มึงด่ากษัตริย์ยังไม่ผิดเลยกูด่ามึงอ่ะจะผิดได้ยังไง โอเคนะคะ จบนะคะค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ สวัสดีค่ะ มีคนบอกว่าเสียเส้นใช่ค่ะเสียเส้นค่ะใช่ค่ะเสียเส้นค่ะดิฉันเสียเส้นแล้วก็ดิฉันเสียใจที่มีคนด่ากษัตริย์รัชกาลที่9แล้วไม่ผิดดิฉันเสียเส้นจริงๆค่ะและดิฉันก็เสียใจจริงๆหรือว่าคุณไม่เสียใจคะ หรือว่าคุณเนี่ยชื่นชมคนที่ด่ากษัตริย์รัชกาลที่9คะหรือว่าคุณเนี่ยชื่นชมคนที่ด่ากษัตริย์รัชกาลที่9คะหรือว่าคุณบ้านนี้คุณชื่นชมคุณยกยอปอปั้นคนที่ด่าพระมหากษัตริย์รัชกาลที่9ใช่ไหมคะค่ะถ้าเกิดคุณชื่นชมคนที่ด่ากษัตริย์กระเบียดกระเสียดแล้วก็หมิ่นประมาทรัชกาลที่9แล้วปรากฏว่าคุณไม่มีความผิดแล้วคุณก็เชิดชูคนที่ด่ากษัตริย์รัชกาลที่9แสดงว่าคุณกับดิฉันไม่ใช่พวกเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นดิฉันเนี่ยไม่จำเป็นต้องแคร์คุณนะคะโอเคนะคะ ค่ะตามนั้นแหละค่ะ ตามนั้นค่ะ ตามนั้นแหละค่ะ โอเค ตามนั้นเลย ตามนั้นเลยทำไมอะคะ แล้วคุณจะมาแขวะดิฉันทำไมอะคะ และพวกคุณที่ไม่ใช่พวกดิฉันพวกคุณซึ่งไม่ได้นิยมชมชอบดิฉัน คุณจะมาแขวะดิฉันอะหาพระแสงของ้าวอะไรล่ะคะ คุณแขวะดิฉันทำไมคะ คุณแขวะดิฉันทำไมล่ะคะ ก็ดิฉันเนี่ย มีความเสรีภาพในการคิดของดิฉันดิฉันผิดเหรอคะ ก็ดิฉันเนี่ยมีความเสรีภาพในการกระทำของดิฉันดิฉันผิดเหรอคะ ดิฉันไม่ผิดนะคะ ดิฉันเนี่ยจะด่าทนายความคนไหนดิฉันก็ไม่ผิดนะคะ ทำไมล่ะคะก็ขนาดมึงมึงแล้วก็มึงมึงด่ากษัตริย์รัชกาลที่9กูมึงยังไม่ผิดเลย แล้วขณะเดียวกันกูด่ามึงกูจะผิดได้ยังไง มึงลองใช้ตรรกะความรู้ความสามารถคิดดูให้ดีๆ คิดคิดดูให้ดี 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 โอเคนะคะ ตามนั้นนะคะ พรรคเพื่อควาย หรือพรรคสลายสวายพรรคเพื่อควายหรือพรรคถวายควายนะคะ หรือว่าพรรคอะไรก็ตามทีที่มีพฤติกรรมควายควาย นะคะ เวลาจะโหวตอะไร ปรากฏมีข่าวลือออกมา บอกว่า โหวตกฎหมายนี้ได้3กิโลโหวตกฎหมายนี้ได้4กิโลโหวตกฎหมายนี้ได้10กิโล คำถามก็คือว่าเกียรติยศและศักดิ์ศรีเนี่ย มันอยู่บนบ่าบนไหล่บนหัวกระบาลโคตรพ่อโคตรแม่เธอเหรอคะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรานั่งอยู่ในตรงไหนก็ตามริมแม่น้ำเจ้าพระยา เสร็จแล้วอาศัยว่าจะมีคนมาจ้างให้เธอยกมือ แล้วได้ทีละ500,000 800,000ได้ทีละ10 ล้าน20 ล้าน มึงทำไปเถอะค่ะถ้าเกิดมึงสบายใจนะคะ ได้ข่าวว่าทุกวันนี้สสหลายคน นะคะ สร้างบ้านสร้างหอสร้างช่อง ได้ลูกได้ผัว แต่รสนิยมก็เหี้ยเหมือนเดิม รสนิยมแต่ละคนแม่งแบกคันไถเหมือนเดิม รสนิยมไม่ได้พัฒนาดีขึ้น รายได้พัฒนาเพิ่ม แต่รสนิยมเหี้ยมากค่ะ รสนิยมเหี้ยเหมือนใครคะรสนิยมเหี้ยเหมือนผู้นำพวกมึงนั่นแหละค่ะ ดิฉันไม่ได้บอกนะคะว่าผู้นำพวกมึงเป็นใคร ดิฉันหมายถึงพรรคการเมืองหนึ่งในประเทศสมมุติประเทศหนึ่ง ซึ่งมีผู้นำเหี้ยและขณะเดียวกันไอ้พวกสสในพรรคการเมืองนั้นก็เหี้ยหมดเลยอะประมาณนี้ดิฉันหมายถึงประเทศสมมุติประเทศหนึ่ง ซึ่งไม่ได้หมายถึงประเทศมึงประเทศมึงประเทศมึงนะคะโอเค วันพรุ่งนี้ทุกคนไปติดตามรายการหิวแสงนะคะ ของแท็กพลันยูได้นะคะ พรุ่งนี้เขาสัมภาษณ์ดร.มัลลิกา มันเป็นรายการสดไหม ตามดูดร.มัลลิกาที่รายการ